ได้ 70 ต้นนะครับ กลุ่มกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับมานับกันดูนะครับ สวัสดีครับช่องภูผาเหมยนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ เรานำเสนอนะครับ ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่นะครับ ฉีดพ่นนะครับฮอร์โมนไข่ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มานับต้นข้าวกลุ่มก11จะได้กี่ต้นนะครับ ตามสัญญานะครับ ครั้งก่อนนะครับ สัญญากับท่านผู้ชมจะมานับต้นข้าวนะครับ กลุ่มกอนะครับละกี่ต้นกำลังตั้งท้องนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ เป็นข้าวเตี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นข้าวเหนียวและต้นเตี้ยสูงประมาณ 140 ถึง 150 เซนติเมตรนะครับ ออกรวงแล้วนะครับท่านผู้ชมอัตรานะครับ การได้ผลผลิตนะครับท่านผู้ชม ประมาณ 800 กิโลกรัมต่อไร่ถึง 1,000 นะครับ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมานับต้นข้าวนะครับท่านผู้ชมครับ กลุ่มกอบางกลุ่มกอก็มี 4 ต้นนะครับ 4 เมล็ดที่เราหยอดไปนะครับ บางกลุ่มกอก็มี 5 นะครับ บางกลุ่มกอก็มี 6 นะครับ ก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมครับ แต่วันนี้เราจะมานับกลุ่มกอนี้ก่อนนะครับ จะมีกี่ต้นนะครับ เราปลูกนะครับ50 คูณ 50 นะครับท่านผู้ชมครับ เราจะมานับดูนะครับ ช่วยๆกันนะครับ เรานับคร่าวๆนะครับ เวลาออกรวงจริงๆ เราจะมานับอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ 1 นะครับ 2 นะครับ 2 นะครับ 3 ครับ แล้วก็ 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ 7 8 9 10 11 นะครับ 11 แล้วนะครับ ตรงนี้ 11 แล้วนะครับ 11 แล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นกลุ่มอยู่นะครับ 12 13 นะครับ 14 15 นะครับ 16 นะครับ ตรงนี้ 17 18 นะครับ อันนี้ไม่นับนะครับ 19 20 21 นะครับ 22 นะครับ 23 24แล้วก็25 26 27 28ตัวนี้นับแล้วนะครับ29 30นะครับ31 32เรื่องเหลืองไม่นับนะครับ32อีก2นะครับกลุ่มนี้มี4นะครับมี4ต้นนะครับกลุ่มกอนี้นะครับ อีก2นะครับอีก2ต้นนะครับเรานับอีกนะครับเอาต้นนี้ก่อนนะครับ1นะครับ ไกลหน่อยนะครับ1 2ครับ แล้วก็3 4 5 6 7 8 9เอาใหม่นะครับ9 10นะครับ11นะครับ12 13 14 15 16 17นะครับต้นนี้ได้17นะครับค่อยรวมกันนะครับ17แล้วอีกต้นนี้นะครับ17แล้ว18 19 20นะครับ21 22นะครับ23 24 25ใหม่นะครับ26นะครับ27นะครับ28 29 30นะครับ31 32นะครับ33 34นะครับ35 36 37 38นะครับ38นะครับ38รวมอีกนะครับรวมทางนี้นะครับ นับเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับกลุ่มกอนี้นะครับมี4ต้นนะครับ มี4ต้นนะครับกลุ่มกอนี้บางกลุ่มกอก็มี5นะครับกลุ่มกอนี้นะครับนับกลุ่มกอนะครับได้32นะครับอีกข้างหลังได้38เป็น70นะครับท่านผู้ชมครับให้กำลังใจด้วยนะครับ ว่า1ไร่เราจะได้กี่กิโลกรัมนะครับ วันนี้นะครับลาท่านผู้ชมนะครับด้วยคลิปที่ นำเสนอนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วยติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ